ฮะ บอกข้างหน้ามันไม่ได้เลย เฮ้ยมาตายตอนปลูกไปดิ
ไม่ถ่าย โอ้ ไฟท้ายจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ต้องเอารถไถมาดึงนะคะเพราะว่า รถตีไม่ได้ฝั่งนู้นเขาเพิ่งทำถนนเดี๋ยว จะมีปัญหาเพราะว่ายังไม่ได้ตรวจ ใช่ อุ้ยอาเก็บพุงหน่อยจะลง YouTube นะเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งตีนาเสร็จนะคะนู่น ฝั่งโน้น เพิ่งทำถนนยังไม่ได้ตรวจงานรถตีก็เลย ดึงไม่ได้ เพราะมันต้องดึงฝั่งโน้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ หุนหันแค่ไหน โย่ บ๊ายบาย สุดหล่อของเรานะคะนี่ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะ เป็นยังไง รถไถก็จะกิ้งไปทางโน้น มันลงไปแค่ฝั่งเดียวนะคะ เอาลืมเก็บรถเครื่อง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
สายคันเร่งหลุดนะคะ
ป๊าดรถไถคันเร่งรถ พื้นที่มันน้อยด้วยนะ ฝั่ง มันกลับรถยาก ไปแล้ว รถ ทำไมมือเซียนเป็นอย่างนี้เนี่ย อ๋อผิดคันผิดคัน ไม่ได้เอาตัวแรงมานะ ถ้ามันผิดคันนะจ๊ะ ตายเลย
ในกล้องมองขึ้นง่ายนะ
โอ้
แต่เปล่าเลย มันลงไปครึ่งคันเลย มันเละดินมันลื่นด้วยเนี่ย จะเอาอะไรก่อนดี ตอนนี้กำลังชุลมุนกับสายคันเร่งนะคะ
ความวุ่นวาย นิดนึง
เตรียมกันอยู่จะเอายังไงดี ว่าแล้วลืมอะไร ลืมเปิดคลิปนี่เอง
สุดแรงกันไปข้างหนึ่ง
เฮ้ยถังน้ำมันร่วง
ขัดล้อเปล่า
เดี๋ยวเอารถตีดึงนะคะ รถไถไม่ไหว
เดี๋ยวลอง รถตี
เดี๋ยวมาดูพลังติดพ่อเสือกันนะคะ
รถไถ ล้อฟรีไปเลย
ลากท่านี้น่าจะขึ้นง่ายอยู่นะ
เออ ขึ้นแล้ว
ต้องบวกพลังความสามารถแล้วก็ความสามัคคีไปด้วยนะคะ เดี๋ยวดูพลังขึ้นเต่าบางเมนะจ๊ะ ความสามารถในการจูงรถค่ะ
นี่มันพลังรถตีพลังติดพัดเสื้อนี่ว่าโอ้โห พอร์ตก็เอาไปอยู่ เดี๋ยวไปดู กันหน่อย ร้อน แดดแรงมาก โอ้โห ไม่เท่าไหร่
ไม่เป็นอะไรมากนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ๆอยู่กับช่องเถ้าแก่น้อยเวอร์ชันผมสั้นนะคะ ตอนนี้ย้ายกำลังพลกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นแล้ว และแดดร้อนมาก ไม่ได้เอาผ้าคลุมอะไรมาเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could've happened or what could've been. Finally, your face, I know ain't that a sight to see. Take my time to take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know how to make it right. Pictures popping.